หมอนนกกระจอกเทศ
เฮ้ยนุ่นมันปิดตาให้เราลืมตาไม่ได้เลยอ่ะมันสบายยังไงหรอนี่เอาอะไรมาแกล้งไว้เนี่ย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ softpomzchannel กลับมาเจอกันกับช่วงซื้อมาเพื่อค่ะซื้อมาเพื่อ ตอนนี้เนี่ยเราเข้าสู่ อี พี ที่ ยี่สิบหก แล้วนะคะก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบนโลกของเรานั้น มีสินค้าซื้อมาเพื่อมากมายให้เรารู้สึกบันเทิงและ entertainment นะคะวันนี้ค่ะเราอยู่กับมือปริศนานะคะอันนี้คือไม่ถึงคิวเลยยื่นนิ้วมาก่อนได้ด้วยเหรอเฮ้ยมีเสื้ออะไรด้วยอ่ะ
เนี่ยวันนี้ใส่เสื้อเชิ้ตมา
อ๋อใส่เสื้อเชิ้ตมาทำอะไรคะ
ให้มันดูดีไปงั้นแหละจะจะชี้ให้ดูนู่นวันนี้โทรศัพท์ยังอยู่ดี
อ๋อวันนี้โทรศัพท์ยังอยู่ดีวางไว้ตรงนี้นะโทรศัพท์ซอฟอยู่ตรงนี้นะถ้าวันนี้มันมีการหายเกิดขึ้นอีกนะกล้องเห็นกล้องเห็นโอเคนะเคสอะไรไม่รู้ติดสติกเกอร์นะโลโก้สวยมากเลยอะโลโก้ช่อง softpomz อะแบบดีมากเลยอะซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งค่ะโทรศัพท์ยังอยู่อ่ะชิ้นที่หนึ่งค่ะกล่องมันค่อยๆเยินขึ้นเรื่อยๆนะเราว่าเราควรจะแบบหากล่องนะคะให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์ดีกว่าว่าอยากให้กล่องซื้อมาเพื่อเนี่ยเป็นรูปลวดลายอะไรหรือสีอะไรนะคะช่วยกันดีไซน์หน่อยนะหนึ่งสองสาม เดนเฮ้ยเราว่าเราเรารู้จักชิ้นนี้เราเคยอยากได้มานานมากแล้วเฮ้ยงงอะสิหน้าตาเหมือนซิกแพคเอาไว้ให้กอดเมื่อ อี พี ไหนนะที่เรามีซิกแพคกอดแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นหมวกให้นอน
ไม่ใช่
อ้าว
หมอนนกกระจอกเทศ
หมอนนกกระจอกเทศทำไมอะอ๋อ นกกระจอกเทศเนี่ยเวลาเขานอนเขาจะเอาหัวไปมุดในหลุมอะเวลาเขาหลบอะไรเงี้ยตัวตัวใหญ่มากเลยนะแต่หัวเนี่ยปักลงไปเป๊กเนี่ยแล้วมันเป็นหมอนยังไงหมายถึงให้เราใส่อย่างงี้บ้านเราเคยเห็นเราจำได้
ใช่
เฮ้ยเราเหมือนปลาหมึกอะตอนเนี้ยเป็นนกกระจอกเทศยังไงอะ <laughs> โอ้ my god เฮ้ยนุ่นมันปิดตาให้เราลืมตาไม่ได้เลยอะนุ่นมันยันตาเข้าไปแบบว่าต้องปิดอะเพราะถ้าเปิดเนี่ยดวงตาเราก็จะขูดกับผ้านึกออกปะเราก็ต้องหลับตาทุกคนนี่คือให้นอนอะเหรอแล้ว
แล้วก็เอามือสอดสองข้างเอ้ยเอาเอาหัวฟุบลงไปก่อนหัวฟุบลงไปก่อนแล้วก็เอามือสอดสองข้าง
อย่างนี้เฮ้ยข้างในจับหัวตัวเองได้
นั่นแหละซอฟหมอนนกกระจอกเทศ
มันสบายยังไงหรอ
ลองกินอีกซอฟ
นี่เอาอะไรมาแกล้งไว้เนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะเราขอถอดออกก่อนโอ้โหแต่ข้างในมืดจริงเหมาะกับการนอนมากคือเราไม่เคยนอนท่าเนี้ยคนนี่คือท่าที่ถ้าไม่ใส่หัวเนี่ยมันจะเป็นท่าเนี้ย
ไม่มี
มันไม่คุ้นน่ะ เราเห็นแวบๆเธอทำอะไร
แค่ชูสองนิ้วเองแล้วก็กูดจอบ
เรารู้สึกได้ว่าไม่จริง ฉันพูดถึงไหนแล้วนะอ๋อถ้านอนอันนี้อย่านะ
อะไร
ถ้านอนนี้มันต้องก้มอย่างนี้ใช่ไหมคะจะบอกว่าปกติเวลาเรานอนนะไม่ว่าเราจะอู้งานอู้เรียนหรือว่าพุกตรงไหนอะเราก็จะนอนกันอย่างนี้ปะก็นอนอย่างนี้ปะมันสะดวกกว่าปะมันรู้สึกแบบมันได้เหมือนกอดอะไรสักอย่างหนึ่งอะได้กอดตัวเองอะแล้วก็นอนอะมันอาจจะเมื่อยคอบ้างถ้านอนนานๆแต่ถ้าทิ่มหน้าก็เมื่อยบ้างแต่มันได้ก่ายตัวเองใช่ไหมคะหรือถ้าจะมีหมอนอย่างเงี้ยซอฟซอฟนอนอย่างเงี้ย เนี่ยนอนอย่างเงี้ย
ก็โอเคก็ได้อยู่
อ๋อแต่ถ้าอย่างเงี้ยบางทีมันแบบแสงอย่างเงี้ยมันรบกวนซื้อผ้าปิดตาแยกแล้วก็ใช้อันนี้เป็นหมอน
ก็เนี่ยเขาคือเอาหมอนผสมกับผ้าปิดตามาแล้วไง
อ๋อเนี่ยหมอนผสมผ้าปิดตามาแล้วใช่กำลังจะบอกเลยแล้วคือเวลาก้มหน้าลงไปไม่ต้องกลัวหายใจไม่ออกนะคะเพราะเขาเจาะรูเอาไว้ให้ตรงนี้มันหนาพอที่แบบเราจะหันข้างให้ดูนี่ เออมันปักหน้าได้เลยจริงๆนะทุกคนถ้าเหมือนปลาหมึกไหมตอนเนี้ย
เหมือนในนี่มากกว่าซอฟฉลามหัวค้อนอ่ะ นั่นวัวแล้ว
อ๋อซึ่งเราไม่สามารถใส่สิ่งนี้ในการรีวิวได้ อย่างเงี้ยเหรอ มองนานๆเนี่ยเหมือนงานศิลปะอันนี้เหมือนกันนะ <laughs> เดือดจะกีมอะเหมือนอยู่นะเนี่ยคือปากและเนี่ยคือมือที่ทาบหน้าอยู่ ซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งนะคะหมอนนกกระจอกเทศ เอาไว้นอนซื้อมาเพื่อ โทรศัพท์ยังอยู่นะยังอยู่ทุกคนยังอยู่ซื้อมาเพื่อชิ้นที่สองค่ะ มันบังหน้าเราอะชิ้นที่สองเปิดเร็วๆเลยแล้วกันฮึจุ๊บ ตกใจทุกครั้งที่เปิดกล่องชิ้นที่สองนะคะเราอยู่กับเทเดเดน เฮ้ยน่ารักอะไรอะสิ่งมีชีวิตอีกแล้วอะนี่คือนก
นกกระจอกเทศ
จะจะบอกว่านกแก้วนกกระจอกเทศเธอหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยเฮ้ยน่ารักมากจริงน้องทำอะไรได้คะเราสังหรณ์ใจมากเลยมันต้องมาแนวแบบ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล้อเลียนเสียงทำตามไม่ก็มีเพลงละเมิดลิขสิทธิ์อยู่ในตัวไม่ก็กดอัดเสียงได้ไม่ก็
ซอฟเธออย่าเพิ่งรู้มากสิ
เราไม่ได้รู้มากเราสังหรณ์ใจไงหลังจากการที่แบบแกะมาหลายตัวแล้วก็เจอตั้งแต่น้องบองอย่างเงี้ยหรือว่าแบบหลายๆตัวที่แบบมันไม่ควรจะเป็นแค่ตุ๊กตาทั่วไปอะนึกออกไหมและยิ่งมีสวิชด้วยนะทุกคนดูหนึ่งสองสาม นี่ไง มาเป็นเพื่อนบองเลย
อันนี้พูดชัดเจนกว่า
ชัดกว่า
ไม่ชัดกว่าแล้ว
<laughs> อะไรอะแต่ แต่เสียงดังกว่าบองนะเสียงดังกว่าบอง อ๋อต้องเสียงดังๆ <laughs> คือเสียงลากไว้ที่มันนับด้วยเหรอ เสียงเหมือนคนกินอะไรแบบ อะไรนะ แล้วนี่คือกระพีปึกได้แค่นี้กระพีปึกอะกระพือปีกได้แค่นี้เหรอ ซอฟต์แวร์เดียวกันกับน้องบองหรือเปล่าคะ ไม่นะ พูดเต็มประโยค น้องบองอ่ะพูดไม่เต็มประโยค บองพูดไม่เต็มประโยค เฮ้ยคำแรกหายไป คำแรกหายไป เห็นป่ะพูดแค่คำว่าแรกฉันรู้จักแกร้องแกร้องเพลงไม่ได้ ทุกคนซอฟเหมือนแบบเจออะไรอย่างเงี้ยจนเหมือนบรรลุไปอีกหนึ่งขั้นน่ะคือน้องอ่ะจะไม่พูดคำแรกสังเกตไหมถ้าพูดว่านางสาวซอฟก็จะเหลือแค่สาวซอฟถ้าพูดว่าน้องซอฟก็จะเหลือแค่คำว่าซอฟหรือบางทีก็แบบนึกซอฟอะไรอย่างเงี้ยคำแรกไม่ค่อยเต็มอ่ะแต่เสียงดังกว่าน้องบองเยอะมากเลยนะคะตัวนี้ตัวนี้มีชื่อไหมคะหรือก็คือน้องแก้ว
ก็ได้น้องแก้วก็ได้
เฮ้ยแต่ตัวนี้น่ารักนะเราว่าเอาจริงๆเรามีตุ๊กตาพูดได้กี่ตัวแล้วอะ
สามตัวแล้วสอง
นกแก้ว นกแก้ว แก้ว แก้ว เรามาดูกันดีกว่านะคะว่านกแก้วเนี่ยจะต้องพูดในระยะไหนถึงจะยังคงได้ยินนะคะอ่ะ แรงกระพือปีกนี่มันขึ้นอยู่กับอะไรอะคะ พูดเบาๆ เบาๆ แรงๆ อ๋อ ถ้าพูดยาวๆ นานๆนานๆนะคะ น้องก็จะกระพือปีกเร็วๆเร็วๆหรือว่ามันก็กระพือปีกเลเวลนี้อยู่แล้วแบบเร็วๆเร็วๆนานๆนะคะ ชอบแขนน้องเวลากระพือปีกกันน่ารักมากเลยอะกระพือปีก เย็นนะเนี่ยน้องกระพือปีกอะต้องมือซ้ายคือเย็นมากเลยนะได้ยินเปล่า ได้ยินเปล่า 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 ได้ยินปะ โหได้ยินไกลเหมือนกันนะเนี่ยเสียงอะไรที่ร้องได้บ้าง น้องปรบมือได้เหรอร้องเสียงแมวได้เปล่า น้องพูดได้ทุกเสียงแหละถ้ามีเสียงให้น้องก็น้องก็ร้องได้หมดเลยค่ะทุกคนคะคือเอาจริงๆมัน make sense มากเลยนะคะเพราะว่านกแก้วป่ะที่สามารถโอ้พูดเสียงดังเหลือเกินนกแก้วใช่ไหมคะที่สามารถฝึกให้พูดตามเราได้อะใช่นกแก้วป่ะ
ใช่
โอ้ยตอนเด็กๆเราเคยชอบนกแก้วมากเราไปเที่ยวเดอะมอลล์แล้วแบบว่ากลางเดอะมอลล์เขาจะมีแบบฝูงนกแก้วอะไรเงี้ยก็จะเห็นนกแก้วเกาะกันเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีนกกระตั้วแล้วก็จะเห็นนกแก้วนกกระตั้วชอบทะเลาะกันแบบเอ๊ะโอ้เอ๊ะโอ้แกนี่เองน่ารักมากโอ้ยแต่น้องตัวนุ่มนะ คือการที่ฉันบีบน้องกอดน้องนี่คือน้องมีเสียงดังแครบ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 ด้วย น้องช็อกโอ้ยแต่หนูอ้วนๆน่ารัก เอาจริงๆนะก็พือปีกเหมือนเพนกวินมากกว่านกแก้วอ่ะ โอ้ยน่ารักและนี่ก็คือซื้อมาเพื่อ กวนเนี่ยออกซื้อมาเพื่อเพื่อด้วยอ่าส่งน้องกลับบ้านนะคะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ โอ้ยน้องอย่าแกล้งน้องซื้อมาเพื่อ โทรศัพท์ยังอยู่ค่ะ <laughs> อ่ะซื้อมาเพื่อชิ้นที่สาม
อันนี้เป็นชิ้นปริศนาที่สุดแล้วเหมือนมือปริศนาเลย
ชิ้นนี้ปริศนาที่สุดค่ะแชร์เดม ไม่เห็นมีอะไรในกล่องเลยอ่ะอันนี้กวนปะเนี่ยเล่นมุกปะเนี่ย
มันมีซอฟให้คนดูดูสิ
มีตรงไหนอะไหนอะกล่องเนี้ยเหรออยู่ข้างใต้เหรอ
เราใส่ของเข้าไปแล้วจริงๆ เราต้องหาดี
โอ้ยไม่อยู่ข้างบนตรงฝาถามจริงคือการมีฝาคนหน้าที่ทำหน้าที่เป็นฝาถ้าอย่างเงี้ยเธอควรจะเสิร์ฟอย่างนี้มานี่นี่นี่เธอควรจะวางอย่างนี้มาเออเสิร์ฟมาใช่ไหมแล้วเราก็ยกเฮ้ยอะไรอย่างงี้เจออยู่ด้านใน
ๆมันก็ไม่ใช่ปริศนาสิ
อ๋ออยากมีกิมมิกว่างั้นตกใจจริงนะเมื่อกี้เฮ้ยกล่องไม่เห็นมีเลยเลยใส่เลยอากาศเหรอนี่คืออะไรฮะ เดเดมเราอยู่กับ Wide Screen Repair Resin หน้าตาเหมือนเป็นน้ำยาอะไรสักอย่างเลยอะ
ใช่ มีอุปกรณ์ช่วย
อุปกรณ์ช่วย
ช่วยสาธิต
แก้วหนึ่งใบ ที่มีรอยแตก อันนี้คือแตกอยู่แล้วจริงๆนะคะ คือถ้าทีมงานตั้งใจเอาแก้วน้ำที่บ้านซอฟไปแตกมานิดนึงเพื่อคอนเทนต์นี่คือโกรธมากเลยนะ
ใช่เราเพิ่งไปแต่งเมื่อกี้ไง
เธอซื้อคืนเลยที่ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
เรามั่นใจว่าตัวนี้มันจะซ่อมได้
แล้วเราต้องทำยังไงอันเนี้ย
ก็เปิดฝาแล้วก็ลองเจาะแตะแตะแตะใส่มันดูไม่รู้ได้
เปิดฝาแล้วก็แตะแตะใส่มันดู
แต่ว่าต้องมีทิชชู่มาช่วยนะเพราะว่ามันโดนนิ้วแล้วมันเหม็นมาก
ขอบคุณครับเอาแล้วนะคะหนึ่งสองสามมันทำอะไรได้ มันเป็นตัวซ่อมกระจกแตกเหรอ มันจะหายจริงเหรอ คือจะเชื่อมกระจกให้ติดกันได้เงี้ยเหรอ
เฮ้ยหายจริง
หายเหรอ เดี๋ยวนะ เรายังมองไม่เข้าเพราะมันมีแสงสะท้อนอะเฮ้ย ในกล้องส่องเห็นไหม เห็นไหมคะ แล้วมันอยู่ที่มุมอะ
ใช่ใช่
เฮ้ย หายจริง คือแล้วมันก็น่าจะยังคงแตกอยู่หรือเปล่า อีกรอยนึง มันต้องรอแห้งก่อนเปล่าอ่ะหืมกลิ่นแรงจัง ทุกคนซอฟเห็นเหมือนบางมุมมันก็เหมือนแบบรอยมันหายนะรอยแตกอะแต่บางมุมพลิกกลับมาก็เหมือนยังเห็นรอยแตกอยู่อะเฮ้ยแต่ซอฟซอฟยังเห็นรอยแตกอยู่นะ มันยังไม่ได้ซ่อมได้นี่นะมันไม่ได้ช่วยได้อะหลอกปะเนี่ยใส่น้ำเปล่ามาแล้วให้ซอฟแบบทำอะไรงงงงงงอยู่เนี่ย
มันเป็นน้ำยาซ่อมกระจก
นี่คือน้ำยาซ่อมกระจกเหรอ
เราก็ถูกขายมาแบบนั้นแหละ
นี่แต่เราลองซ่อมอยู่นี่ไม่เห็นจะติดเลยอะเนี่ยมันไม่เห็นหายเลยอะ
ซอฟเราหาข้อมูลมาแล้ว
ว่า
มันทำได้แค่หักเหแสงอะมันไม่ได้ซ่อมจริงอะ
อ๋อหมายถึงว่าในโฆษณาที่เราเห็นว่ารอยแตกหายไป คือแตกอะยังแตกอยู่กระจกไม่ได้เชื่อม
ใช่มันแค่หักเหแสงเฉยๆหลอกตาเฉย
เอ้าได้ยินแก้วน้ำซ่อมไปแล้วไงก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีมันแตกอยู่ดีอะ
ๆก็ใช่แหละ
หรือว่ามันต้องทำสองฝั่งถึงจะหักเหแสงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขอลองหน่อยนะ ทุกคนมันไม่ซ่อมอ่ะ มันไม่หายแตกอ่ะ รอยแตกก็ยังอยู่อ่ะ มันใช้ยังไงอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยอ่ะโอ้แต่อันนี้เราไม่มั่นใจว่าซื้อมาทำไม
มันทำได้แค่นั้นแหละซอฟ
แล้วยังไงต่อต้องใช้ทิชชู่เช็ดออกไหมเนี่ย มันไม่แห้งด้วยนะ
ปรากฏใช้เช็ดออกมองเห็นเหมือนเดิม
ไหนลองลองเช็ดออกก่อนนะหนึ่งสองสาม เหมือนเดิมเป๊ะ ไม่มีอะไรแตกต่างเลย ซื้อมาเพื่อชิ้นที่สามสิ่งที่เรียกว่าอาจจะซ่อมกระจกได้ แต่ซ่อมไม่ได้ ซื้อมาเพื่อ ซื้อมาเพื่อชิ้นต่อมา อุ้ยคุณคุณต้องใจเย็นๆอย่าพังอย่าทำลายสรรพสิ่งหลังจากเมื่อกี้เจอความงงของกาวไปแล้วเนี่ยวันนี้ก็จะเจอกับอะไรอีกอะไร เราอยู่กับ แชเด นาฬิกาอยู่กับนาฬิกาที่ มีพัดลมค่ะทุกคนอ่ะสวมก่อนทืบเฮ้ได้แล้วแล้วไงต่อคะ
กดได้
อุ้ยเปิดได้ด้วยอ่ะเหมือนนี่เลยอ่ะโคนันอ่ะแต่นี่คือเหมือนยิงใส่หน้าตัวเองสลับด้านอย่างเงี้ยแบบ
มันมีเหตุผลนะซอฟที่มันยิงใส่หน้าตัวเองอ่ะ
อ๋อเพราะมันเป็นพัดลมนี่เองไหนลองดูซิอันหนึ่งสองสาม อุ้ยเปิดไฟได้ด้วย เปิดทำไมไม่รู้อ่ะแต่เปิดไฟได้ด้วยอ่ะ ปิดไฟ เฮ้ยพัดลมเบอร์สอง พัดลมเบอร์สามตัวแค่นี้นะยังจะมีสามระดับ เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เออ เห็นว่าเห็นว่าประเด็นคือ <gasps> หมุนได้ เกิดเป่าตัวเองอยู่ดีๆ เธอร้อนใช่ไหม <laughs> ทำได้จริง ๆ หรือมันมันพังหรือเปล่านะแบบซอฟไปหักมันปะ อ่าหุยหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลย แบ่งเพื่อนได้ นั่งกันอยู่อย่างเงี้ย เธอร้อนปะ เธอร้อนปะ เธอร้อนปะไม่เหมือนโคนันเลยอะทุกคนดูนะ เฮ้ยสนุกอะเฮ้ยมันน่ารักอะเหมาะการออกงานกลางแดดข้างนอกเวลาร้อนๆนะ เนี่ยเพราะว่าสมมติว่านี่คือนั่งปกติให้พัดลมหันเข้าหาหน้าแบบนี้ก่ายคางอย่างนี้ก็ปรับ ปรับองศาได้ด้วยนี่ เฮ้ย genius นะเนี่ยเฮ้ยดีนะเนี่ยนี่ชมป้าน่าน่ารักเนี่ยโอ้ก็ยังอยู่หน้าตลอดท่าไหนได้อีกสมมติทำอย่างนี้ก่ายคางอย่างนี้ก็ ปรับนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้น โอ้มันปรับได้ทุกทิศเลยอะเฮ้ยตอบโจทย์การใช้ชีวิตมาก เหมาะกับการอยู่บนข้อมือ หรือถ้าไม่อยู่บนข้อมือล่ะคะ เราก็วางเฉยๆข้างล่างก็ได้เนาะทั่วไปอ่า เป็นอย่างนี้ เอาแรงสุด โหยิ่งแรงสุดซอฟว่าใช้ได้อยู่นะ survive อากาศข้างนอกได้อยู่ค่ะทุกคน แต่ซอฟไม่มั่นใจว่าเปิดต่อเนื่องได้กี่ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เท่าที่เห็นจากสายตาเนี่ย มันเป็นรูปแบบการชาร์จค่ะ โอ้ยเป็นพัดลมพกพาที่น่ารักซอฟว่าชิ้นนี้มีประโยชน์ค่ะ ชิ้นนี้มีประโยชน์นะคะ เป็นกำไลนาฬิกาพัดลมพกพาวู้ฮู้ นี่คือกะให้นอนได้เลยนะ มีหมอนเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วอันเนี้ยใส่เข้าไป แล้วก็เปิดพัดลมข้างใน เออ มัน combo ที่ดีนะเนี่ย ซื้อมาเพื่อ ชิ้นต่อมาค่ะ
อันนี้หนักจริงเพราะ
โอ้โห มันเกย เกยมาขนาดนั้นนะ มีอะไรพอดีบ้างนี่โทษ ลอง ลองปล่อยมือดูดิเกยขนาดเนี้ย เมื่อกี้นี้ก็คือเล็กจะไปแฝงอยู่บนฝา อันนี้ก็คือเกยจนแบบฝามันยื่นลอยออกมาอันแล้วนี่อะไรอ่ะ เฮ้ย นี่พวกคุณลงทุนซื้ออะไรขนาดนี้เลยเหรอ อันนี้ฝากฝาหน่อยค่ะ เราอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า ฮะ แป้นบาสเหรอ โอ้โห หนักมากชิ้นนี้ Dirty Dunk นี่มันแป้นบาสชัดๆเลยนะ อันนี้ไว้ยึดกับประตูหรือเปล่าคะ เพราะซอฟเห็นมันมีแบบ มันมีเสียบเหล็กอย่างเงี้ย อ๋อ ไว้ยึดกับประตูเหรอ
ยึดกับอะไรก็ได้ที่มันยึดได้อะ
มาโยนแป้นบาสในบ้านอย่างเงี้ยเหรอ โยนทำไมอ่ะ ข้าวของพังไม่รู้ตัวนะ อันนี้คือทีมงานหาหาแป้นให้เราเหรอคะ
ใช่
เฮ้ย มีบริการแป้นลอยๆให้เราด้วยอ่ะ น่ารักจังเลย คือไม่ต้องมีประตู อ๋อ อันนี้คือตัวอย่างประตูกำแพงที่จะเอาอันนี้ไปไปเสียบได้ใช่ไหมคะ
ใช่
ไหนลองค่ะ คือเราจะต้องอยากเล่นบาสในบ้าน อย่างเงี้ยเหรอ อ่า นี่คืออย่างนี้ โอ้โห ข้างหน้านะทุกคนเห็นเนี่ยมันเป็นแบบห้อยยาวอย่างเงี้ยนะ จับปลา
ก่อนช่วยเหลืออันต่อไปครับ
อุปกรณ์ช่วยเหลืออันต่อไป มันรูดได้ด้วยนะเอาไว้เล่นอะไรอะลูกบาสอย่างเงี้ยหรอจะได้ไม่ต้องกระเด็นกระดอน
มันชื่อว่า Dirty
ปาขยะอ๋อ
ไม่เนี่ย Dirty
เอากางเกงใครมา
กางเกงเราเองเสื้อกางเกงกีฬาไงแต่ยังไม่ใส่
เล่น dirty อะนะ
ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่แค่ทดลองเฉยๆเอามาทดลอง
ดมให้ดูก่อนยังไม่ใส่จริงเปล่าสะอาดจริงเปล่าเธอต้องกล้าดมให้ดู
นี่ดมแล้ว
ดมของจริงนี่ไม่ใช่ดมผ่านกล้องอะดม
หอมจะตาย
เขียนนะแล้วทำไมเราต้อง จับเสื้อผ้าเธอด้วยอ๋อ อ๋อ อ๋อมันเอาไว้แบบใส่เสื้อผ้าใส่แล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่
อ๋อเป็นตะกร้าใส่เสื้อผ้าใส่แล้วอ๋อ แต่อ๋อเยอะจังเลยอันนี้คือเสื้อยังไม่ใส่จริงป่ะเนี่ย
ใช่ลองดมดูยังเป็นกลิ่น
ทำไมฉันต้องดมด้วย เออว่ะหอมจริงด้วย
เห็นไหมล่ะ
<laughs> โอเคก็ได้ขอสมมติออกกำลังกายเสร็จนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บอยู่ที่บ้านปกติถอดแล้วก็ใส่วางตะกร้าอันนี้ไม่ต้องใส่ตะกร้าอันนี้คือโยนโยนแบบ เฮ้ยโอ้เป็นความขี้เกียจที่น่ารักอะ <laughs> พูดไม่ถูกแล้วก็โยนใส่อย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยข้างล่างมันไม่ตกด้วยนะทุกคนเป็นถุงเลยอะใส่ได้เยอะอยู่นะได้ไงต่อ
ก็โยนไปเป็นบาสเลย
เฮ้ยสนุกอะแล้วยังไงต่อคะถ้าสมมติว่าเสื้อผ้าแน่นจนเต็มเสร็จปุ๊บเราก็เพียงแค่นี่เมื่อกี้ซอฟสังเกตแล้วว่าทำไมมันปลายถุงมันถึงรูดได้ซอฟเดานะว่าให้เราเอาตะกร้าที่จะใส่ไปซักที่เครื่องเสื้อผ้าจริงๆมาลองแล้วเราก็แค่เหมือนแบบเหมือนปล่อยอวนปลาแบบแปะ <laughs> เฮ้ยจริงด้วยโอ้ยน่ารักจริงๆจะโยนบาสจริงก็น่าจะได้นะลูกบาสจริง
เราลองดังสิดังดัง
เมาอ่ะ
นั่นมัน drunk
<laughs> ดังคือยังไงอ่ะ แบบเฮ้ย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 
ใช่
อย่างเงี้ยเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเป็นไงเก่ง ในนี้มีใครเล่นกีฬาบาสไหมคะที่เล่นบาสด้วยเหรอคะรู้สึกแบบตื่นเต้นไหมคะไม่เอา
แล้วถ้าเกิดชูไม่ลงทำไง
ก็ต้องก้มไปหยิบเก็บขึ้นมาชุดใหม่
ไม่สมมติว่าเราแบบมุมอีกมุมห้องหนึ่งแล้วเราก็โยนแล้วโยนไม่ลงเราก็ทิ้งไว้ตรงนั้นปะ
ก็ทิ้งไว้ตรงนั้น
ก็ทิ้งไว้ตรงนั้น ก็ <laughs> คือเป็นนวัตกรรมที่ออกแบบมาให้การถอดเสื้อผ้าเนี่ยบางทีอยู่ระยะไกลนะคะไม่ต้องแบบโยนเล็งลงข้างล่างเนี่ยก็โยนสูงๆแล้วก็โยนทิ้งเก็บลงไปก็สนุกไปอีกแบบนึงเผลอๆได้ความแบบภาคภูมิใจหุ้ยเก่งเดี๋ยวนี้ถอดเสื้อแล้วแบบโยนลงไปได้แล้วอย่างเงี้ย
เราอยากเห็นเธอโยนจากตรงนู้นอ่ะไกลๆหน่อย
ทำไมเธอไล่เราไปทุกที่เลย จึ๊บสมมติว่ายืนตรงนี้ เฮ้ยอย่างเงี้ยทำยังไงอะมันแรงไปอะ
กะแรงกะ
ซอฟต้องกำ เฮ้ยใกล้เคียงค่ะ
ไม่ลงเอาใหม่
เฮ้ยทำไมมันแปะอยู่ตรงนั้นน่ะ
เอาใหม่
อุ้ยไม่ลง
แรงไป
ทำเป็นวอลเลย์บอลไหม เฮ้ยมันยากอะเราเชื่อว่ายากกว่าโยนลูกบอลนะลูกบอลมวลมันยังแบบมันมั่นคงอะนึกออกไหมแต่อันนี้มันแบบมันเอาแต่ใจอะมวลมันแบบ เฮ้ยก็ดีขึ้นมีมีวิวัฒนาการมีท่าไหมคะเวลาโยนบาส
มันต้องย้อยสอนให้มันย้อยตึ้ง
อ๋อต้องมีความเป็นแบบโซเบอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เฮ้ยมันไม่ลงอะลูกเนี้ยแหละฉันมั่นใจมาก เฮ้ยทุกคนเชื่อไหมพอมันเป็นก้อนอ่ะมันลงนะแต่ปลายผ้าที่โยนอ่ะมันเพล็ดออกไปอีกข้างนึงอ่ะ ตากไว้อย่างนี้เลยได้ไหม เฮ้ยมันยากนะจริงๆลองให้โยนจากข้างหลังนั่นแหละลองโยนเข้ามาค่ะ
เดี๋ยวโยนให้
อ่ะโยนไหนลองโยนสิเป็นนิสัยที่ไม่ค่อยดีเลยเฮ้ยเอ้าลงได้ อ่าไม่ลงไม่ลงสมมติว่าโยนเสื้อผ้าทิ้งทุกวันใส่ Dunk Dirty Dunk อันนี้ทุกวันเนี่ยโอ้โห ขนาดตากล้องคือถือกล้องหนึ่งมือแล้วก็โยนแบบคือถ้าโยนอย่างนี้ทุกวันนะหนึ่งได้กล้ามเนื้อแขนนะได้ออกกำลังกายสองคือแบบได้ฝึกความแม่นยำสามคือเหมือนแบบเออด้วยความเพลิดเพลินอะจริงๆนะลองนึกว่าโยนกางเกงยีนดิโอ้โหมันนะบอกเลย
เรามีบาสบอสมาให้
บาสบอสคืออะไร โหแล้วมันใหญ่กว่าฝาที่ลงไปได้นี้อีกนะมันลงได้เหรอ
อาจจะง่ายขึ้นก็ได้ครับ
นี่มันคือเสื้ออุ้มแมวนี่เสื้อจิงโจ้อุ้มแมวนะคะจำได้ไหมนี่ซื้อมาเพื่อซัก อี พี หนึ่งนะคะสามารถกดดูย้อนหลังได้ที่ด้านนั้นนะคะหนึ่งสองสาม เฮ้ย แต่ความหนักมันหนักไงมันไม่เหมือนเสื้อนักกีฬาอันเนี้ยไอ้เจ้าเนี้ยเรายังเรายังคงไม่ได้อยู่เรา เฮ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่ามี evolution นี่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 ลองโยนหมอนโยนหมอนนะคะอุ้ยแต่หมอนไม่น่าลงแน่เลยหนึ่งสองสาม เฮ้ยสนุกค่ะ
ซอฟเคยเล่นในนี้เปล่าเกมโยนบาสหยอดเหรียญ
เคยค่ะ
อันนี้ด่านสุดท้าย
โอ้ย <laughs> แค่โยนปกติก็ยากนะเอาขอเป็นเสื้อกีฬานะหนึ่งสองสามพุชู เฮ้ยง่ายกว่าเดิมเยอะเลยอ่ะมันเหมือนแบบมีคนมารอรับลูกเราอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเราว่าถ้าเดี๋ยวจะลงมันต้องอย่างเงี้ย
เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> ลงอย่างเงี้ย นี่ไงเนี่ยขี้โกงอ่ะเอ็ดดี้รู้จักยังมี dirty dunk ด้วยโอ้ยสมมติเอ็ดดี้มีของใช่ปะที่ต้องซักนี่นะเอ็ดดี้เอ็ดดี้ก็จับขึ้นมาสองมือเอ็ดดี้ก็อุ้มขึ้นมาอย่างงี้เออ ทำไมท่ามันขืนใจขนาดนี้ เฮ้ยมันอยากจะ dunk ลงไปถึงเลยนะ อ้วนเกินอ่ะเราว่า dunk ไม่ได้อะลงไปเนี่ยแป้นพังแน่เลยก็หนูมันอ้วนเกินไป ซื้อมาเพื่อ เย้เอาละค่ะและนี่ก็คือซื้อมาเพื่อของพวกเราใน อี พี ที่ ยี่สิบหก นี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยชอบของซื้อมาเพื่อชิ้นไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะคะบอกซอฟสักหน่อยที่ใต้คลิปค่ะชอบถูกใจรายการซื้อมาเพื่อนะคะอย่าลืมค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจให้ซอฟและทีมงานทำคลิปตอนใหม่ๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ถ้ายังไม่รีบไปไหนนะคะแวะดูซื้อมาเพื่อหรือซอฟรีวิวตอนอื่นๆเนี่ยกดดูได้ที่ด้านนี้เลยเจ้าค่ะหรือแวะไปดูนะคะ YouTube อีกหนึ่งช่องจากซอฟค่ะช่อง softpomz อ่ะก็มีคอนเทนต์มากมายวาไรตี้ comedy ไลฟ์สไตล์นะคะสนุกมากช่องนี้ดีมากค่ะจริงๆก็ดีทั้งสองช่องเลยนะคะดีที่สุดคือกด subscribe ทั้ง softpomz และ softpomzchannel กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ